เรามีอะไรจะบอก
อืม
กำลังจะสตู
เรากดอัดคลิปแล้วนะ
เอาเลย
เดี๋ยว It's me your best friend.
นึกถึงเล่นเท็กชี่เลย Don't run we are best friend
ไอ้นั้นมัน Don't run we are your friend.
อ้าวมันขึ้นมาไงพี่
เฮ้ยรอด้วยรอด้วย
เราไม่ทันแล้วเต้ย20 วิละ
เร็วมาเร็วๆมาเร็ว
Test test
คือมึงไม่ต้องไปกดตรงนั้นมันกดที่บ้านก็ได้
มันไม่ทัน มันไม่ถึง มันหายก่อน
ทันถึงลองอยู่ตอนแข่ง
โดนฮุกฮุกฮุกไหม ฮุกวุดเตอร์
ทำเพื่อใครสโมกเพื่ออะไร
รู้สึกเดโวจะหลุด
อ้าวเติ้ลคิวคลิปทำไม
40 40
เฮ้ยทิศมันเข้าไปสู้ได้วงในได้เลยนะ
โอเค
เออ
เดี๋ยวกูฮิวปึ้ม
ลานรักมีระเบิดไหม
เดี๋ยวรอคลิปด้วย
น่าจะมีนะ
โอ้โห
มึงไปย่องย่องกูฮิวเสร็จเดี๋ยวกูใส่ดีเทล
เกือบไป
ไม่ทันแล้ว
อ้าว
อ้าว
อีดอ What the heck
เฮ้ย Butcher ไปบน Butcher ไปบนถอยถอย
โอเคโอเคโอเค
อ่า
เต้ยอย่าเอาไปบอกใครนะเว้ย
จี้ตัวนี้ลุกเลย เฮ้ยมีไทนี่อยู่ไม่เป็นไรไปเลย
Butcher หายอีกแล้ว
อ้าวแล้วมึงใส่ดีเปียกูก่อนเนี่ยนะ
พัดหายโว้ย
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้ my goodness
ตาย
อ่าทาดา
บุกเร็ว
ทาดาทาดา
เหี้ย
ท็อปท็อปบวกต่อ พี่กรณ์พี่กรณ์ทาดา
โอ้
ทาดา ทาดา กูยังไม่ตาย ทิดอ่ะ
ตายแล้ว
เอา
พร้อมกับคิวหนึ่งตัวไงก่อน
เอา เอาก่อนอีก
แล้วทำไมพวกนี้ไม่มากันเลย
โอ้ยคีบอยู่นั่นแหละ
โอ้วิ่งเข้าไปเลยดิ
คิวบนก่อนไหมแล้วเดี๋ยวไป
เอาไม่รู้
ทันหรือลูกถ้าทันก็เข้าไปลูก ระวังตายนะลูก กลับมาตีที่ลูก
ทิด สู้ไทนี่ สู้ไทนี่
สู้อยู่ลูก โอ้ย
โทษโทษโทษ สับสนอยู่แป๊บนึง
ทิด
ระวังข้างหลัง
ไม่ต้องสนใจ มึงไม่ต้องสนใจตรงนั้น เฮียมานาหมด
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอ้า แหก
อู้แนทแนทจ๋าเก็บไว้มั่ง
แล้วมันก็จะติดสตันกับใบพร้อมกัน
โอ้ยเหี้ยได้นี้แล้วเหรอ โอ้โห
ได้แฮนด์ออฟไมดัสแล้ว
ไซโคน
ได้คนแล้วน่ากลัวน่ากลัวสัตว์
ล่างหนึ่ง เก็บได้ไหม
โอ้โหเยเท่
เออ
โอ้โห
มีตัวเดียวแล้ว
คือแบบ แมนนวลมากๆ
ไหวไหมน้อง
อ่า
ไปต่อไม่ถูก
ต้องมีมาอีกคนอะ
มึงตามมันไป ตามมันไป กลางระวัง อ่ะเดี๋ยว
เอาพี่ใช้ดิ เอาเตะมาเลย แม่งเลย เกือบ
เกือบ
เราคงต้องให้คิงชน <laughs> นั่นแหละกูโดน มึงต้องเชื่อมั่นในอมนี้แล้วมึงเข้าไปอ่ะบวกให้มันเขาเรียกว่าอย่าโดนก่อน
อัสบะฮึม
เออ
โอ้จบ
นั่น
พลังแห่งความเชื่อมั่น มาคุ้มไว้แล้ว
อันนี้พูดยากว่ะ
แล้วมันหลอกอะไรตอนหัดคลิป
โชว์ความกากให้โลกรู้
เอ้ยอัดคลิปไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องอัดแม่งก็ได้รอบหน้าเอาดีซ้อม
ไม่เป็นไรก็โพสต์ไปเลยบนเฟซ
เปลี่ยน
เปลี่ยนรอบเปลี่ยนรอบ
ทิศ ทิศ
เอ้าที่
ตูม
ไอ้มีโอ้โห ฟัก
ไอ้คนสองคนน่ะ
มันบอกโรชาน มึงเดินเข้าไปเลย
ไม่มันหลอก
ไม่ต้องกลัวเดินไปเลยหลอกก็หลอก
ฝั่งมันตัวที่เอาโรชานได้
เรายินดี
damage ยังไม่พอต้องมีตัวแทง
กูเข้าไปเอง
เอาโรชานตูมตูมตูม
น่าจะลอยเข้าไปอ่ะ
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
ตูม
ไม่เอาไอ้สัตว์กลัว เห็นอะไรไหมเห็นอะไรไหม
บูเชอร์บูเชอร์ กินบูเชอร์ ยิงมันยิงมัน ยิงเลยยิงเลย
เฮ้ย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 
โอ้ยังถึก โอ้ยังเจ็บ
นะฮะ
ถ้าถามว่าสวยไหม
สวย แต่บอกเลย
เอาบอกเลยว่าสวยมาก
ป้าบ
นะ
BKB มายัง
ยัง
ถ้า BKB
ระวังระวังซันสตุยระวังซันสตาย
อย่าเดิน
ผมมันไม่ตายพี่อย่าตาย
สถานการณ์เหมือนต้องไปลบภาคใต้แต่ไม่ทำประกันเลยเนี่ยโอ้โหนั่นไง
ทัก เรียบร้อย ตายตายแล้ว
เรียบร้อย หัวจะบับ
เขาเข้า
ไม่ทันไม่ทัน
รออ้าวชิบหายไก่กา
ดัดไอ้สัตว์
ไม่ทันไม่ทันโดนทุบแล้วตันเลย
ดัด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 ถอยก่อน <coughs> ระวัง
โอ้โหติดอีก
เรียบร้อย
No! No! Oh! No! Does this hurt? Ugh. Ugh. No!
Ah, you've got it coming. Oh, yes. Sweet pain.
เรามาเล่นเทเลทับบี้กันเถอะ
ในคำว่าเย่มีน้ำตาซ่อนอยู่
ไปเลย เย
กอดแล้
้
ว
โดนฮุกไปแล้ว เย้ ลาก่อย เย้
ได้เวลาแล้วโอมนิแดกเกอร์
ไปไปไปเฮ้ย ลงมาดิทำอะไร ลงมา เอาไอ้เลยดิ
เชื่อมั่นไว้ลิขิตเชื่อมั่นในพลัง Hope and Dream
ไอ้ตาย มึงใส่มัน
เกย์
ห่วย กูยิงไม่ได้ เก๋
สิ้นพระชนเลยกู
พีทเราต้องเชื่อมั่นในพลังของ Hope and Dream
พูดยากเพราะทีมเราก็ easy เหมือนกันเลย
เอ้ยอันนั้นไม่พูดดิ
ใหญ่
ทุกคนต้องยอมรับในความจริง
ว้า
นี่
มา
บ้าท่าโอ้ย กูไปเองไอ้สัตว์
เอา กูโดนลูก
คนบ้ามาคนบ้าไม่มีระเบิด
เฮ้ยช่วยกูด้วย ฮัลโหลข้างในนี้
คนบ้าไม่มีระเบิด เอ้า
ข้างในนี้
อาตีเจ็บไปนะ
ไอ้ตายทำในสิ่งที่เชื่อ
จะไม่เล่นอีกแล้ว ทีมเรามีกบฏ
เชื่อในสิ่งที่เฮ็ด
ในสิ่งที่เชื่อ เอ้ย
โดนลากแล้ว แล้วทำไมไปวิ่งตรงนั้นล่ะเฮ้ย
นี่เชื่อในสิ่งที่เฮ็ด แค่นั้น ไปเลย
เห็นในสิ่งที่เชื่อ
ที่ไปแต่
ไม่เอาแล้ว
สอดอสอ